ค่ะวันนี้เอรีจะพามาเก็บผักนะคะ ก็คือวันนี้เก็บถั่วพูอยู่ใกล้ถั่วพูเดี๋ยวเก็บถั่วพูกันก่อน นี้เห็นเห็นไหมอันนี้โอ้โหปล่อยแก่แล้วอ่ะหลง ต้องปล่อยแก่แล้วแก่ไปเดี๋ยวเก็บอันนี้ นี่กำลังอ่อนเนี่ย นี่อีกสอง พอ เข้ามาในดง ดึงเอาเลยนะ ถนัดกว่า นี่ด้วย ดูต้นนี้ที่ นี่อ่อนไปหน่อยเนาะ อยู่ข้างในอ่ะ อยู่ข้างในเยอะเลย เห็นไหม นู่น เดี๋ยวเข้าไปเก็บ แต่ต้องเข้าตรงนู้น เก็บแบบว่า อ่ะโอเค อ่ะเอาเอาแค่พอกินก็พอแล้วเนาะ เอาแค่พอพอทานไปมื้อนึง สด
มันอร่อยกรอบจริงๆนะ
หวาน เก็บตรงนี้ก่อน อันนี้เป็นกระเจี๊ยบนะกระเจี๊ยบกระเจี๊ยบเขียว เจี๊ยบเขียวกินเพิ่งจะรู้นะว่ากินสดได้อร่อยเห็นเพื่อนพากินก็เลยกิน อ่อนๆอ่อนๆเนี่ย กินสดได้ เนี่ยเก็บไปเลยไม่ต้องรอให้แก่ นี่ค่ะ เพราะอันนี้จะแก่ไปละ นี่ปลูกไว้ชายคะนาใบใบก็ตัดทิ้งได้เนาะ
ได้
มันรก ปล่อยแก่ไปก่อน อืม นี่ แก่ไป แก่ค่ะ อันนี้แต่ส่วนอันนี้ก็อ่อนข้างล่างแก่ เอาไว้ก่อนค่ะ เดี๋ยวเราไปเก็บข้างนอกต่อตรงนี้ อันนี้เดี๋ยวเก็บถั่วฝักยาวไปด้วยเนาะ เก็บอ่อนๆ นี่ต้นกระเจี๊ยบต้นนึง เอ้ย อันนี้อ่อนได้ เก็บเลย ไป อ๋อ
เนี่ย
โอ้ใบใบเยอะมากเดี๋ยวตัดใบก่อนก็แล้วกัน อ่ะ เมื่อกี้ที่บอกว่ากระเจี๊ยบเขียวอะกินได้เดี๋ยวจะกินให้ดู อันนี้นะ ไม่ขวาดไม่ไม่เหม็นเขียวนะ มันกินสดๆได้เลย กัดกินได้เลยค่ะ มันหวานด้วย
ไม่เชื่อเหรอ ยืนยันอีกหนึ่งเสียงนะ นี่นะ
อันนี้แกอันนี้แก
นี่ดูจะกินให้ดูนะจ๊ะ
อืมดูดิ
หวานโคตรกรอบแบบเนี้ยเนี่ย
กรอบ
ปลอดสารพิษนะรู้เปล่าว่าทำไมไม่ล้าง ฝนตกทุกวันเลย
อืม
มีต้นละลูกเนี่ย ต้นละ เก็บไปค่ะตามนั้น ปลูกไว้ชายคันนา อันนี้ที่ทำนา ก็จะแบบรกหญ้าหน่อย
เอาเก็บได้แล้วอ่ะ
เอาให้ดูหน่อย
อันนี้เป็นพริกที่ว่าเขาพริกแห้งอ่ะ พริกแห้งที่ว่าพริกทำพริกแกงอะค่ะ
อืม
แล้วก็ พอซื้อมาแล้วก็สาดสาดเม็ดไว้ที่มันขึ้นเยอะก็เลยเอามาปลูกเอามาปลูกอะค่ะ เนี่ย
โอ้ยดกอ่ะ
กำลังกำลังสวยเลยอะ น่าจะใช้แทนพริกอ่อนได้เนาะ
อืม ต้องลองกินนะนั่นเฮ้ยแต่ดกอ่ะดกอ่ะ
อืม ดกเนาะ
อืมเต็มต้นเลยอ่ะไม่เห็นอ่ะ
มีทุกต้น โดนอันนี้เหี่ยวเหลืออีกข้างนึง
กิ่งหักอ่ะ
อืมเนี่ยทุกต้นดกอะค่ะอันนี้ดอกดกเลย
อันนี้พริกสด
อันนี้พริก
พริกขี้หนู
เม็ดเล็ก
พริกขี้หนู
เฮ้ยนี่อ่อนมากเนี่ย เฮ้ยอ่อนอ่อนอ่อน เนี่ยอ่อนหลงอยู่อยู่ตรงนี้ ปลูกรวมกับถั่วฝักยาวก็เลยเลยมองไม่เห็นเมื่อกี้หลงอยู่ นี้เนี่ยเสียดายเนี่ยปล่อยแก่ไว้เพียบเลยอ่ะ เป็นแบบแก่เยอะเลยอ่ะก็ต้องปล่อยแก่ไว้ทำพันธุ์ไป นะ
อืม
ส่วนอันนี้แก่จนแบบว่า นี่ละ แต่อันนี้รู้แล้วว่าแก่เดี๋ยวอันนี้เม็ดไว้ทำพันธุ์เลยรู้แล้ว นะคะ เหมือนพริก พริกขี้หนูอะค่ะแต่เป็นพริก มันขึ้นจะเป็นเป็นพวงเลยอ่ะอันนี้เก็บไปเยอะแล้วความจริงอะดกมากเลย นะคะ เนี่ยเวลาจะตำพริกพริกสดก็
เม็ดแดง
มาเอา แต่
ๆอืม
เนี่ยค่ะ ก็เก็บไปแค่พอกินเนาะ เมื่อกี้เราเก็บไปไปเยอะแล้วเหมือนกัน
อืม
โอเค ก็ได้แล้วนะคะสามสี่อย่างในนี้นะคะเดี๋ยวเราไปดูกัน